ก็สวัสดีครับทุกคนก็มาพบกับ Creeper TNT TH อีกรอบกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ 5 เรื่องของผลปีศาจนะครับผมก็จะทำเป็น EP EP ไปเลยนะทุกคน วันนี้ผมก็จะขอทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลเสือหรือ Leopard กันนะครับทุกคนนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งอันดับที่1เนี่ยผมเรื่องของ Mastery เนี่ยผมหรือ เขาเรียกว่าชำนาญสิ่งที่เราพูดกันในภาษาไทยเนี่ยแหละครับผม ซึ่ง Mastery อันแรกนะครับผมของผลเสือเนี่ยผมก็จะอยู่ใช้อยู่ที่1 Mastery นะครับผมต่อไปก็จะเป็น skill X นะผม50 Mastery อันดับที่3เนี่ยผมก็จะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่สิskill C จะเป็น100 Mastery เนี่ยผมแล้วก็ skill V 300 Mastery skill F นี่ก็เยอะหน่อยเนี่ยผมน่าจะเป็น skill ก็เป็นผลที่แบบว่า skill F เนี่ยใช้ Mastery ที่สูงแล้วละมั้ง200เลยครับ อันดับที่2นะครับผม skill ของผลเสือนะครับผมก็ skill ของผลเสือนั้นเป็นยังไงล่ะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะทุกคน skill ของผลเสือนั้นก็จะเป็น skill ของ skill แรกก็จะเป็น skill ของยิงนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเรากดปกติใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นระเบิดนะครับผม เป็นระเบิดอย่างนี้ แต่พอเราเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะทุกคนรอ skill cooldown แป๊บแต่ถ้าเรากดรัวๆถ้ากดเรากดค้างอย่างนี้ทุกคนมันก็จะเป็น damage เหมือนสแปมของมังกรเลยครับทุกคนนี่ยิงระเบิดตูมด้วยคือแบบอะไรที่โคตรโหดและแบบ โคตรเถื่อนสำหรับสาย spammer เลยนะผม สาย spammer อุ้ยยิงพลาดยิงว่าวผมแนะนำนะว่าถ้าเกิดใครเป็น spammer ก็ใช้เลยผมแล้วมันจะเถื่อนมากเลยผม แล้วก็ skill X นะครับ skill X ก็จะเป็นนี่นะครับผม มันก็จะสามารถกดอย่างนี้ได้นะครับผม บึ้มเนี่ยผมมันก็จะแบบพุ่งขึ้นนะครับผม คือมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่พุ่งขึ้นเองแล้วก็ skill C เนี่ยผม skill นี้โคตรโหดเนี่ยก็มันโคตรที่แบบเถื่อนมากเนี่ยผม skill C นะผมผล Leopard หรือเสือเนี่ยผมนี่จะเป็นอย่างนี้เลยครับผมแบบเหมือนแยกร่างเอาพลังมาก็ตูมนี่เนี่ยผม คือเป็นอะไรที่แบบโคตรเถื่อนเลยนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอมันไอ cooldown เสร็จแล้วกันนะทุกคน โอเคนะผม cooldown เสร็จแล้วมา skill C อีกรอบนึงนะทุกคนนี่ บึ้มมันแยกร่างแล้วก็ตูมให้โคตรเถื่อนอะนะผมแล้วก็ skill V เนี่ยผมไม่มีอะไรมากหรอกครับแล้ว skill แปลงร่างเองนะทุกคน skill แปลงร่างเอง แล้วก็ skill F เนี่ยผมก็มันสามารถทำ damage ได้ด้วยนะทุกคนอย่างนี้ บึ้มให้นะผมโอ้แรงใช้ย่อยเลยทุกคน ต่อไปลำดับที่3นะครับผม skill ของผลเสือตอนแปลงร่างนะครับผมซึ่งตอนแปลงร่างเป็นไงเดี๋ยวเปิดให้ดูปึ๊บเขาให้นะทุกคนนี่ตอนแปลงร่างแล้ว skill Z เนี่ยผมดูเหมือนว่ากระสุนน่าจะออกรัวขึ้นนะผมแล้วก็ damage น่าจะแรงขึ้นนะผม 6,000 เลยทุกคน แต่ skill X เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่ามันไม่ค่อยต่างอะไรกันเลยทุกคนแต่มันแค่เพิ่ม damage เฉยๆนะผม ส่วน skill C จะพิเศษหน่อยนะผมทุกคนดูนะ บึ้มก็ให้นะครับผมแล้วก็จะมีไฟออกมาที่หลังนะครับผมที่หลังนี่ เต็มเลยก็ออกมาแค่แป๊บเดียวเองนะทุกคนส่วน skill F นะผมของผลเสือปึ๊บปึ๊บปึ้มก็ให้ผม damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะผม คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือเวลาตอนแปลงร่างเนี่ยถ้าเกิดเราโปะคลิกปกตินะผมมันก็จะเป็นการต่อยนะบึ้มอย่างนี้ มันก็ทำให้ศัตรู stun ด้วยอย่างนี้ อย่างนี้เนี่ยทุกคน คือเป็นอะไรที่สะใจมากเนี่ยผมแบบเป็นผลอะไรที่เล่นแล้วแบบโอ้โหรู้สึกว่าตัวเองแบบ บ้าเลือดอะทุกคน สุดยอดมากเนี่ยผมต่อไปนะผมอันดับที่4นะผมจะเป็นความเร็วของผลเสือนะผมมันเกี่ยวอะไรกับผลเสือเนี่ยผมก็ถ้าเกิดตอนเรามาเทียบกับตอนแปลงร่างและไม่แปลงร่างนะผมนี่อันนี้คือตอนที่เรายังไม่แปลงร่างทุกคนมันจะวิ่งช้าหน่อยนิดนึงนะผมอันนี้ผมใช้ผงมิงนะครับผมถ้าเกิดว่าแปลงร่างผลเสือปุ๊บ ความเร็วก็ไม่ค่อยต่างกันเนี่ยผมแต่ถ้าเกิดว่าอะไรมันก็จะเร็วกว่านิดหน่อยเนี่ยน่าจะประมาณ 10-20% เนี่ยแหละครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้เข่าปุ๊บนี่เนี่ยผม The Flash ทันทีเลยโคตรเร็วทุกคนเร็วมากเนี่ยผมมันเร็วมากนะผมแบบสาย runner ถูกใจสิ่งนี้เนี่ยผม เป็นทั้ง spammer ด้วยถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่ไหวเราก็ runner แม่งเลยแล้วกันทุกคนแต่ผมแนะนำนะผมว่าถ้าเกิดเราเป็นเผ่ามิงเนี่ยผมแล้วเป็นผลเสืออย่าไปลงน้ำเนี่ยผมเพราะว่ามันยังไงอ่ะเนี่ยมันจะช้ามากทุกคนแบบเคลื่อนที่ในน้ำช้ามากเนี่ยผมช้าเลยอ่ะ คือโคตรช้าเลยก็ว่าได้เนี่ยผมช้าคือช้ามากเนี่ยผม ต่อไปเนี่ยผมอันดับที่5เนี่ยผม damage เนี่ยผม damage ของบนเสือนะผมก็จะ เวลาตอนแปลงร่างและไม่แปลงร่างเนี่ยผม damage จะต่างกันเนี่ยผม damage ของบนเสือ skill Z เนี่ยผมอันนี้ตอนไม่แปลงร่างเนี่ยผม ยิงอันนี้ยิงให้โดนเลยนะผม 4,419 เนี่ยผม เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันแปลงร่างกันเลยดีกว่าของ skill Z เนี่ยทุกคน โอเคมาแล้วทุกคนมา skill cooldown แล้วมาดูเลยอันนี้คือยิงให้โดนนะผม มัน 6,067 เนี่ยทุกคนเห็นได้ชัดเลยว่า damage มันเพิ่มขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับผม ต่อไปนี่อันนี้คือตอนเมื่อกี้คือตอนแปลงร่างนะผมต่อไป skill X ตอนไม่แปลงร่างเนี่ยผมนี่ ปึ๊บ บึ้มเนี่ยผม 3,306 นะครับผม เราดูตอนแปลงร่างกันนะทุกคน มาเรียบร้อยแล้ว skill cooldown แล้ว มาต่อไปก็ skill X เนี่ยผมตอนแปลงร่าง บึ้ม บึ้ม493ไอ้4,093โอ้โหพูดผิด ต่อไป skill C ตอนไม่แปลงร่างกันนะทุกคน skill C เป็นไง นี่เนี่ยผม3,857เนี่ยผมมาดูตอนแปลงร่างกันเลยดีกว่าทุกคน มาแล้วนะผมตอนแปลงร่างเนี่ยผมก็จะ skill C เนี่ยผมมาเริ่มมาเลย ปึ้ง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 นะผม4,408เนี่ยผมก็เพิ่มมาก็ค่อนข้าง น้อยกว่า skill Z กับ skill X เองนะผม ต่อไป skill F เนี่ยผมตอนไม่แปลงร่างนะทุกคน บึ้มนะผม2,834นะทุกคนโอ้ ต่อไปมาดู skill F ตอนแปลงร่างเลยมาแล้ว skill cooldown skill cooldown เสร็จพอดี มาดูกัน โอ้3,464เนี่ยผมจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะแรงพอสมควรเลยเนี่ยผม อันนี้ผมขอดูอันนี้คือ skill C เนี่ยผม skill C เสร็จปุ๊บถ้าเราไปต่อยเนี่ยผม damage มันโคตรแรงเนี่ยผมมันหรือว่าผมคิดไปเองมาเพราะว่ามันแบบ มันไม่ค่อยจะต่างจากก่อนเลยเนี่ยผม หรือว่ามันจะแค่เพิ่มหรือว่า buff ไอ้บนหลัง skill C เมื่อกี้นี้มันจะแค่เพิ่ม damage นะทุกคน ก็5เรื่องของผลเสือก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนี่ยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมขอจัดอันดับพิเศษแล้วกันนะครับผมเรื่องที่6เนี่ยผมอันนี้พิเศษนะพิเศษนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ object ที่เรามีอยู่ในตอนนี้เนี่ยผมก็เป็นยังไงเหรอมันก็ถ้าเกิดว่าเราแต่ง เราจะแต่งตัวอะไรใช่ไหมเวลาแปลงร่างเป็นผลเสือคือเสื้อจะไม่ปรากฏเนี่ยผมแต่สิ่งที่ปรากฏได้ชัดก็คือ ผมนั่นเองนะผมที่เราใส่อยู่เนี่ยผม จะเห็นได้เลยว่ามันก็ยังคงติดหัวเหมือนเดิมนะผมไม่ว่าเราจะเป็นตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงหรือเป็นตัวอะไรก็ตามเป็นตัวประหลาดเนี่ย มันก็คงยังติดอยู่เหมือนเดิมนะผมแล้วอาวุธที่ใช้ได้เนี่ยผมในผลเสือตอนแปลงร่างนะผมมันพวกหมัด ปืนดาบใช้ไม่ได้ครับใช้ได้แต่ผลอย่างเดียว เรียกได้ว่าสายผลสุดๆเนี่ยผม ถ้างั้นผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนถ้าเกิดไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วทุกคนบ๊ายบาย ตอนกระโดดนี่แบบ